Springbar Official Thailand ครั้งที่2
400 กว่าชีวิตข้าว
300 กว่าเต็นท์นะ300กว่าไหม
300
เรียกว่าตรงนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเลย
กันไป บุคคลเลยบุคคลเลย
ซึ่งแต่ละตัวตรงนี้ล้วนแล้วแต่ว่ามีความพิเศษในตัวของมัน
เต็นท์แต่ละตัวนี้
เป็นไงครับ
น่าจะอยู่ประมาณสัก50
50 50แผ่น
50
ทั้งหมดเลย
ครับผม
85 หลัง
อย่างตัวนี้เองนะคะลุงแจ็ค
ลุงแจ็คบอกว่าจะขอซื้อกลับอเมริกา
<laughs> ลุงแจ็คบอกว่าเอ้ามาอยู่ได้ไงที่นี่ใช่ค่ะ
มาอยู่ได้ไงอ๋อ สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ Rooftop เต็นท์ Full Camp สวัสดีครับวันนี้ Rare Camping ครับเราเดินทางกันมาที่สระบุรีครับมางานแคมปิ้งงานหนึ่งซึ่ง ตั้งอกตั้งใจไว้นานแล้วว่าต้องมาร่วมให้ได้นะครับเสียงดังคึกคืนบรรยากาศภายในงานมานี่ครับ Springbar Official Thailand นะครับครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 2 อย่างเป็น Official จริงๆ by US Camp ตะเกียงพาณิชย์นะครับแล้วก็ครั้งนี้มาร่วมงานแล้วก็ มีความสุขมากครับกับเจอกับผู้คนรู้จักกันหลากหลายหน้าตาแล้วก็พอมาดูครับหลักๆงานวันนี้ครับก็จะมีในส่วนของผู้ใช้ ผู้เป็น user ที่จะใช้ Springbar นะครับเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเป็นงานเก่าแก่ นับ 10 ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีรุ่นมีเรื่องราวมี story มากมายแล้วก็บรรยากาศภายในงานก็จะมีการแบ่งโซนกันเป็น ช่วงเป็นระยะให้เกิดเป็นกลุ่มต่างๆไม่ว่าเรื่องของ Springbar ที่เป็นลักษณะวินเทจหรือจะ Springbar ที่เป็นลักษณะกลุ่มใหม่รวมกันเป็นลักษณะหมีติดสปริงหรือว่าจะเป็น Springbar ไฮแจ็คหรือจะ Springbar กลุ่มอื่นๆที่รวมกันนะครับก็จะเป็นคนเหล่าคน Springbar ทั้งสิ้นนะครับแต่ก็รวมกลุ่มย่อยๆกันไปนะครับแยกกลุ่มย่อยๆกันไปให้มันเห็นความเข้าใจอันนี้จุดลงทะเบียนของหน้างานครับงานครั้งนี้จัดกันที่แก่งลานลักนะครับณที่แห่งนี้ก็ เป็นจังหวะดีบรรยากาศดีแล้วก็ผู้คนให้ความสนใจมากมายวันนี้การเดินทางของ Rare Camping ครับต้องขอบคุณครับ Notway Outdoor นะครับที่ร่วมเดินทางมากับเราแล้วก็พาเรามาเจอบรรยากาศดีๆแล้วก็งานกิจกรรมดีๆส่วนของ Notway Outdoor นะครับก็จะมีเรื่องราวของ rooftop หลังคาเต็นท์นะครับมีทั้ง 1.2 1.4 1.6 1.9 ให้เราสามารถเลือก ใช้กันหรือว่าจะเป็นเก้าอี้ลักษณะอุปกรณ์แคมปิ้งที่มีเสิร์ฟกันตลอดนะครับเป็นเก้าอี้เป็น แคมปิคอลเป็นเก้าอี้ไปนั่งสบายๆตัวใหญ่ๆก็มีให้เราได้เลือกช็อปเลือกใช้กันนะครับก็สนใจก็เข้าไปดูได้ในส่วนของNotway Outdoor นะครับ หรือจะใกล้เคียงเข้าไปแถวนนทบุรีนะครับโครงการม้าไม้ นะครับก็ไปดูกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วกันครับ Springbar Official Thailand ครั้งที่ 2 ปีที่ 2 ครั้งนี้งานนี้พิเศษครับแล้วก็ มีเรื่องราวของ ลุงแจ็คสปริงบาร์เนี่ยมาร่วมงานด้วยถึงแว่วๆผู้คนให้ความตื่นตาแล้วก็เปิดตัวเต็นท์ใหม่อ่ะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง รายละเอียดลึกลงไปยังไงเดี๋ยวไปคุยกับหลายๆคนที่อยู่ในงานดีกว่าอ่ะไปกันครับ วันนี้อยู่อีกหนึ่งโซนครับซึ่งแบบ ยิ่งใหญ่มาก Springbar Official Thailand วันนี้พี่จี
ค่ะใช่
นะเป็นไงบ้างพี่
400 กว่าชีวิต
ถูกต้องครับ
แบบนับ ไม่ถ้วน
นับแบบคร่าวๆนะ 400 ชีวิต
คร่าวๆ อันนี้คือ คร่าวๆ
300กว่าเต็นท์นะ300กว่าไหม
300 กว่าเต็นท์ค่ะ
นะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2
Official Thailand ถือว่า
Official Thailand Mr.
มีความพิเศษหลายๆอย่าง
Jack มาเอง เจ้าของแบรนด์มาเอง
นะลุงมาเอง
ลุงมาเอง
ลุงเดินมาถึงนี่ไหมเนี่ยลุงเดินมาถึงไหมลุงเซ็นให้ทุกเต็นท์เลยอ๋อเนี่ยนะมีลายเซ็นนะ
ลุงเซ็น ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะ ดีใจคนไทยดีใจด้วย
ยิ่งกว่า
นะพี่จี้ใช้ สปริงบาร์มานานอย่างพี่ พูดถึงเป็น user
User ถ้าเป็น User เนี่ยน่าจะประมาณสัก 8 ปีละ
8 ปีนะโอ้ก็ถือว่านานนะนานบ้านเรา
ใช่ ใช่
ได้
ก่อนมีตัวแทนอีกวะ
พูดถึงเสน่ห์ของสปริงบาร์นิดนึงทำไมถึงรักชอบ user
อ๋อ คือสามีเป็นคนที่ชอบเต็นท์สไตล์วินเทจแล้วเป็นคนที่ชอบเต็นท์ canvas
เอามาเริ่มมาจาก vintage canvas
ค่ะใช่ทีนี้พอทรงที่มันเป็นวินเทจน่ะแล้วมันเป็น canvas ด้วยแต่มันเป็นแบบ ร่วมสมัยก็คือทรงวากาบอล
ครับผม บากาบอล
ค่ะวากาบอลจะมี1ประตู
ครับผม
1หน้าต่าง
ครับผม
หน้าต่างบานใหญ่มาก
ครับผม
ไซส์กำลังเหมาะ
ครับผม
อ่ะฮะใช่ใส่เตียงได้ใส่ที่นอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ที่เรายืนอยู่กรุ๊ปตรงส่วนตรงนี้ก็คือเป็นวากาบอลเนาะถือว่าคนรักชอบวากาบอลกัน
ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเพ
เพจ
จเลยค่ะเพจที่ชื่อว่า
ครับผม
วากาบอน and Travel
อ๋อก็คือวากาบอลกับ
ค่ะ
ทาวาลออ๋อตรงนี้ก็ถือ
Travel มาอยู่รวมกัน ค่ะ เพื่อที่จะแบบว่า
ครับผม
คนที่ชอบในไซส์เดียวกันของวากาบอ
ครับ
ของสปริงบาร์
ของสปริงบาร์
มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็ชวนกันไปกาง
เมื่อกี้พี่กี้บอกวากาบอลและทาวาเลอร์ล่ะพี่เป็นไง
Travel เป็นอย่างนี้ค่ะ
เนาะนะอ๋อก็ได้นะแล้ว
นั่นค่ะ Travel นี่ค่ะ Travel
มันเป็น character แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่อย่างพี่วากาบอล
นะ ครับ
เนี่ยค่ะวากาบอลเนี่ย Travel จะมีหน้าต่าง เห็นไหมคะจะมีหน้าต่าง
แต่ว่าเราก็เป็นกลุ่มเพจเล็กๆก็แต่ว่าอยู่ในส่วนของคนที่รักชอบสปริงบาร์แหละเหมือนกัน
เนี่ยค่ะ เพจเล็กๆใช่คือจุดประสงค์ของกลุ่มมาก็คือ1ชอบในซีรีส์เต็นท์เหมือนกัน
ครับผมครับ
2ก็คือชอบชวนกันไปเที่ยว
ชวนไปเที่ยว
ชวนกันไปกาง
ครับ
ใครกางที่ไหนแนะนำเผื่อบางคนอยากไปกางก็
ครับผม ครับผม ก็
ตามรอย
คล้ายๆกันก็มีปัญหามีอะไรก็จะ
ใช่ใช่
อุปกรณ์ใส่อะไรขนาดเท่ากันก็จะง่ายๆขึ้น
สมมติ ค่ะ ใช่ใช้อุปกรณ์ อย่างจะปรึกษาเรื่องซื้อเตียงซื้อโต๊ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยก็ปรึกษากันในกลุ่ม
ก็ปรึกษาเป็นกลุ่มก็จะให้คำปรึกษากันโดยปริยายนะก็มีความสุขกันไป
ใช่แค่นั้นแหละแค่นั้นเองค่ะใช่
สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่ ตอนนี้กำลังจะส่งตัวนักกีฬา
ครับผม
นะกิจกรรมอะไรครับพี่ชาย
วันนี้เป็นการแข่งขันกีฬา
แข่งขันกลาง
เรียกว่ากางเต็นท์สปริงบาร์ประเภทผู้หญิงและเด็กครับ
การ ผู้หญิงและเด็กนะครั้งนี้เป็นเหมือนครั้งแรก
ใช่ครับ
ๆ ของบ้านเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อันนี้พร้อมกับพี่ชายวันนี้เป็นชายอะไรดีครับ
ใช่หมีติดสปริงครับ
หมีติดสปริงเพราะ เป็นคนหมีเป็นหมีที่มา
ใช่ ก็ ที่ใช้เต็นท์สปริงบาร์ด้วย
สปริงบาร์ก็ใช้คำว่าหมีติดสปริง
ใช่ครับ
หมีติดสปริงนี่เป็นชื่อเล่นชื่ออะไรหรือว่า
เป็นชื่อเล่นที่เราเรียกตัวแทนเราเฉยๆ
ในกลุ่มนะตอนนี้กลุ่มเยอะไหมเป็นกลุ่มไหมถือว่าเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วันนี้มาเป็นกลุ่มของเราครับกลุ่มของเราใช่ครับ
เป็นกลุ่มนะมีกี่หลังได้ครับ
วันนี้ประมาณ 30 ครับ
โอ้30แล้วส่วนใหญ่ใช้อะไรกันหมีติดสปริง
ก็หลากหลายครับ มีตั้งแต่ตัวที่เป็น compact ครับ
ก็ไม่
แล้วก็ Outfitter แล้วก็มี ตัว Vagabond
ก็ไม่จำกัดแล้วกันแต่อาจจะเป็นกลุ่มย่อยๆขึ้นมาเป็นหมีติดสปริง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะหมีติดสปริงโอเคก็เป็นที่คนที่แบบรักชอบรักดื่มรักเที่ยวรักอะไรเหมือนกัน
ใช่ใช่รักแคมป์รักแคมป์ด้วยรักแคมป์ด้วย
นะวันนี้ รักแคม ก็30นะตั้งแต่ข้างหลังเราไป
นู่นเลยครับแต่นู้นมาครับ
โน้นเลยนะ
สองแถวตรงนี้ใช่
ตรงนู้นเราติดกับอะไรเราติดกับวินเทจเหรอกับพี่ไพรัตน์
วินเทจวินเทจครับวินเทจใช่ครับ
ก็มีงานนี้หลักๆก็อย่างที่แจ้งครับมีทั้งหมีติดสปริงแล้วก็วินเทจ
ครับ ครับ
แล้วก็มีไฮแจ็ค
ไฮแจ็คแล้วก็กลุ่ม
แล้วก็ข้างบนก็ม
เรียกว่า Outfitter Traveler
ี นะก็มีหลากหลายก็ถือว่าเป็นสปริงบาร์เลยนะครับทั้งยุคเก่ายุคใหม่ยุคปัจจุบันยุคอดีตแต่ว่ากระจายเพื่อจะได้แบบ
ค่ะ ใช่ครับ
เป็นเพื่อนๆอยู่กันเป็นกรุ๊ปๆไป
ครับ
มาส่วนของหมีติดสปริงพี่ชายก็หลากหลายลักษณะสปริงบาร์เนาะหลากหลายแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างพี่ชายดูบ้านเราจัดยังไง character เราหมีติดสปริง
ใช่แล้วก็ถ้าหลักๆไปดูฝั่งทางนี้ก่อนเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
นี่เลยก็ หลักๆจะเป็นในกลุ่มของถ้าดูจากตอนนี้จะเป็น Traveler นะครับ
ครับพี่ชาย โอเค
ไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็น Traveler เลยครับเนี่ย
จากอ๋อเราก็ยังแยกเพื่อความสวยงามในการกลางอันนี้ Traveler ก็หลักๆก็
ใช่ครับ Traveler ก็จะมีหลากหลาย จะมีตัวทั้งตัว Limited
เห็นประตูเราก็จะเห็นชัดเจนนะ Traveler โอเคก็เป็น Traveler เรียงกันไป
ใช่ใช่ครับ แล้วก็มีการเรียกว่าตรงนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเลย
บุคคลเลยบุคคลเลย
ซึ่งแต่ละตัวตรงนี้ล้วนแล้วแต่ว่ามีความพิเศษในตัวของมันเรียกว่า option ต่างๆ เรียกว่าของเล่นแล้วกันนะครับ
ของเล่นของเล่นของเล่นก็หลากหลายกันไปนะแต่ว่าใจความหลักๆก็เป็นหมีติดสปริงก็คือคนรักชอบในสปริงบาร์เลยนะแล้วก็สปริงบาร์ที่หลากหลายแล้วแต่ชอบกันไป
ครับ สปริงบาร์ใช่ครับ ครับ
อ่ะพาไปดูไอ้นี้เอา อันนี้ในส่วนของ Traveler ก็มีใช่ไหม Traveler ก็มีตรงนี้
เป็น prop ต่างๆครับ
นี่ก็ Traveler โอเคก็หลากเลยเนาะผมว่าก็ครับโอ้30หลังก็ยิ่งใหญ่ใหญ่โต
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นมือใหม่สำหรับ Springbar ไหม ของเรา
ไม่นะครับ
ไม่เนอะถือว่า
ถ้าคนเล่น Springbar เนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่เล่นเต็นท์อื่นมาก่อน
เต็นท์มาก่อนนะ
ใช่แล้วก็มีการขยับเลเวลขึ้นมา
ครับผม
ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในกลุ่ม
ครับผม
canvas ก็คือเต็นท์ Springbar ก็คือท่านที่เห็นตามนี้เลยครับเรียกว่า แทบจะทุกรุ่นนะครับที่มีอยู่ครับ
นะแทบทุกรุ่นใช่ไหมใช่ไหมแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษเข้ามาในกลุ่มของเราแบบนี้ติดสปริง
ของเราวันนี้ไม่มีครับวันนี้เรามาร่วมงาน
ไม่มี มาร่วมกันเนาะครั้งนี้ก็
มาร่วมงาน
อยู่คุณลีตอนนี้มาอยู่ในโซนของไม่ค่อยเข้าหน้าตาเราเลยเราเป็นคนทันสมัยเนาะ
<chuckles>
<laughs> อยู่ในโซนของ Springbar วินเทจ
ค่ะ
นะฮะเป็นไงบ้างโซนนี้กี่หลังยังไงวันนี้
โซน
คร่าวๆคร่าวๆ
<chuckles> โซนนี้เองนะคะเฉพาะของ Springbar เอง
ครับผม
Vintage เองเนี่ยก็รอบเนี้ยก็มาน่าจะประมาณ40หลัง
40นะ 40 ครับผมอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ 40หลังอะค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ถือว่าเป็นโซนผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอายุมาก กี่ปีครับได้แล้วโดยรวมๆเฉลี่ยตัวโน้น
<laughs> โดยรวมๆแล้วนะคะ
20 30 40
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ค่ะเต็นท์แต่ละตัวนี้
เป็นไงครับ
น่าจะอยู่ประมาณสัก50
50 50 up ไปนะ
50 ค่ะค่ะใช่ค่ะ 50ขึ้นนะคะ
50 up มีตัวไหนบ้าง 50 60โดยเราชี้เรา
อันเนี้ยเองเลยค่ะตั้งแต่ทุกอย่างอันนี้เองนะมันน่าจะเป็นโลโก้รุ่นแรกๆเลยเนี่ยอันนั้นเองนะคะที่จะเป็น
โอเคโอเค โอ้โห
3A แต่มันจะมีทั้งโลโก้ที่เป็นสีเขียวแล้วก็โลโก้ที่เป็น
3A ใช่ไหม 3A นี่เอามาดู
ใช่ค่ะ 3A นะคะนั่นก็จะเป็นโลโก้รุ่นแรกของเขา
หายากไหมครับตัวนี้หายากไหมดู
ยากค่ะอันนี้เองนะจะเป็นโลโก้เขียวของเขาเองนะคะมี
ยาก อ๋อ นี่
3A นะคะ
3A 3A
ใช่ค่ะโลโก้เขียวไอ้รูปสามเหลี่ยมเนี้ยเองนะคะมันจะมีด้วยกันนะคะหลายสี
ครับผม
อาจจะเป็นทั้งโลโก้ดำโลโก้เขียวโลโก้ของที่เป็นสี suntan อีกอะค่ะ
เขาตั้งใจไม่ใช่หมึกหมดใช่ไหมครับตอนนั้น แต่มีหลายสีเป็น 3A
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นแฟกเป็นสปริงรุ่นแรกหรือเปล่าครับ
แต่ว่า ใช่ค่ะรุ่นแรกเลยค่ะรุ่นแรกที่ตั้งแต่รอบที่เขาตั้งโรงงานอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่อยู่ตรงที่เดิมปัจจุบันเนี่ยค่ะใช่ค่ะดูจากโลโก้ดูจาก
โอ้โห CTR ครับ
สถานที่ของเขาเนี่ยแหละค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นเซตรุ่นแรกทั้งนั้นแหละค่ะที่เป็นโลโก้ 3A
โอ้นี่อ่ะไปดูรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรก 3A
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ก็จะมีทั้งตัวนู้นตัวเนี้ยค่ะจะเป็นรุ่นแรกหมดเลย
ครับผมอันนี้ก็ยังเป็น
ค่ะ
3A แต่เป็นอีกทรงหนึ่งเป็นสกายไลน์
เป็น ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้จะเป็นไซส์เดียวกับ
สกายไลเนอร์
T-Man นะคะเป็นทั้ง
อ๋อ
T-Man อย่างอันนั้นเองนะก็จะเป็นเหมือนประมาณของ เป็น คล้ายๆกับรุ่น Family แต่ว่าเป็น Family รุ่นแรกๆเลย
อ๋อนี่ 3A โอ
นะคะ อันนี้นะคะ
้
ก็จะมีโลโก้อย่างที่บอกว่าเป็นโลโก้ 3A นะคะแล้วก็เป็นสีดำนั่นแหละค่ะ
ครับผม
ที่งาน Springbar รอบนี้เองนะเขาก็จะบอกว่าให้มาดูที่โลโก้ตัวนี้เลยที่เป็นรุ่นแรกๆของเขาเลยอะค่ะ
เราคุยกันนอกรอบเมื่อกี้แจ็คมา
อย่างอันนี้เอง ค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไงครับโอ้โหอยู่ไปขโมยบ้านฉันมาทำยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อย่างลุงแจ็คอะค่ะอย่างเมื่อคืนตอนที่มาถึงปั๊บนี่เขาก็รีบเดินไปดูตรงนี้เลย
ครับลุงแจ็คมา ครับ ตัวนี้เลยโอ
ตัวเนี้ยค่ะตัวเนี้ยเอง้เนี่ยก็จะเป็นตัวดูดาว
ขนลุก ครับผม
อันเนี้ยแทบจะมีหลังเดียวในไทยเลยค่ะ
หน้าโอ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโลโก้นี้เลยโลโก้
้ ครับ
3A เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ที่พิเศษของเขาก็คือจะมีปีกด้านข้าง
3A ครับผม
แต่ปีกของเขาเองเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกัน
น่าเห็นปีกไหมลอง
ใช่ค่ะ
นะแล้วปีกนิดนึงครับผม
เป็นปีก ใช่ค่ะ เป็นปีกตัวเดียวกับผ้าของหลังนี้เลย
อ๋อ
เพราะว่าบางรุ่นหลังนะคะก็จะเป็นปีกสีแดง สีเขียวสีเหลือง
มีอย่างนั้นเลยอีก
ใช่ค่ะแต่ว่ารุ่นแรกก็คือใช่
แต่นี่คือเป็นสีเดียวกันแล้วก็เป็นผ้าต่อเข้าไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมองเป็นแมทกัน
อ๋อ 3A ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ มันจะเปิดดูดาวข้างบนได้
เอาโอ้โหมันมหัศจรรย์มันชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรครับชื่อเสียงเขา
ใช่ค่ะ มันเปิดดูดาวได้ อันนี้เองเนี่ยค่ะ มันก็คือจะเป็นตัว Family สมัยก่อนนั่นแหละค่ะ
อ๋อโดแฟนเป็นอาครับ
ใช่ค่ะ อย่างอันนี้เองเนี่ยจะเป็นเขาเปิดดูดาวได้นะคะ
ไออ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ความพิเศษของเขาคือเต็นท์หลังนี้นอนสบายแล้วก็เราสามารถนอนดูดาวได้เลยอะค่ะ
โอ้โห สบายดู ใคร เราไม่รู้นะว่าใครจะนึกว่าสปริงบาร์นอนดูดาวได้นะพี่เลยเนาะ
ใช่
โอ้ก็เป็นเรื่องราวเล่าต่อกัน
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องราวมันมีตัวจริงอยู่ตรงนี้นะสปริงบาร์ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พูดถึงงานครั้งนี้มีความพิเศษหลายอย่างพี่เขาเปิดตัว
ใช่
เนาะมีอะไรแจ็คใช่ป่ะแจ็ค
สวยมากสวยมากแจ็คตัวใหม่อะเปิดตัวสีสวย
แจ็คตัวใหม่เป็นไงพี่เป็นไงบ้าง สวยๆสีสวยชอบตัวไหนพี่สีเขียวหรือตัวสี
สีสวย
น่าจะชอบพี่กี้น่าจะชอบสีนี้
น่าจะใช่
ใช่ป่ะเรามาโทนนี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันเป็น
ใช่ใช่
two-tone ที่ตัดกันอยู่ใช่ไหม
มันเป็นน่าจะเป็นซีรีส์ใหม่ของ Highline Jack กับ
ซีรีส์ใหม่
Hijack
ใช่
ค่ะอะไรเงี้ย Highline 6 Highline 6กับ
นะครับ
Hijack น่าจะเป็นตัวซีรีส์ใหม่
โวกาบอลไม่รู้จะออกมาใหม่ไหม
วากบอล
<laughs> แอบอิจฉาคนอื่นเหรอ
ไม่แต่เรารอสีใหม่อยู่เพราะเรามีครบทุกสีแล้ว
สีใหม่อ๋อ
เรามีครบทุกสีแล้ว
เราก็
เรารอสีใหม่
วอกาบอลเหมือนเดิมแต่เราก็รักชอบสีมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
นะก็มีความสุขไป
ถ้าซื้อถ้าออกถ้าวากบอลออกใหม่สีใหม่ก็ซื้ออีก
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ อันนี้อยู่กับอีกโซนหนึ่งครับเป็นหมู่บ้านเนาะ
ใช
หมู่บ้านนี้จัดงานบ่อยๆ
่ โอ้เจอครั้งที่แล้วเราก็เคยเจอกันแล้วค่ะ
จัดบ่อยๆว่าง หมู่บ้านนี้ว่างว่างว่างเป็นหมู่บ้านอะไรครับอยู่กับพี่ติ๊ก
ใช่ ตรงนี้หมู่บ้านของคอมทั้งหมดเนี่ยเป็นหมู่บ้านของไฮแจ็คขับนะคะจะสปริงบาร์ไฮแจ็คขับแต่ณที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับผม หายใจขับนะฮะ ครับ ครับผม
แยกออกมาเป็นเต็นท์เล็ก ซึ่งเป็นรุ่น
ครับผม
compact
คอมแพค
นะคะ เป็นหมู่บ้าน compact ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3
ครับผม
ที่เรามาเจอกัน
ครับผม
ณครั้งนี้ก็คือเราเจอกันครั้งแรก 12 หลัง
ครับผม
ครั้งที่ 2 เดือนที่แล้ว 20 หลังครั้งนี้
ครับผม
25 หลัง
ครับ
ค่อยๆทำลายสถิติของตัวเอง
สถิติ เดี๋ยวครั้งที่สี่ครั้งที่สี่
ครั้งที่ 4 อาจจะเยอะ ก็จะเป็นจอย 4
วันนี้มาเท่าไหร่พี่วันนี้
วันนี้ 25 หลังค่ะ
25 หลังมา 25 หลังเป็นไงบ้าง 25 หลัง
25 หลัง เป็นเฉพาะ compact นะคะแต่ทั้งหมดเลย
สำหรับคอมแพคเลย ครับผม
85 หลัง
ครับรวมเป็น
ค่ะรวมทุกรุ่นของสปริงบาร์
ลูกรุ่น ครับผม
ค่ะ ทุกรุ่นทุกสีของสปริงบาร์เลยค่ะ ก็จะมีเป็นลาน
อ่ะ
10 ลาน 6 ลาน 7 ค่ะ 3 ลาน
โดยรวมในส่วนถ้าผมจะพูดถึงพี่ติ๊กก็คือโดยส่วนของไฮแจ็ค
ส่วนของไฮแจ็คคลับค่ะ
ไฮแจ็คมีอะไรพิเศษไหมวันนี้มีใช่ป่ะมีใช่
วันนี้มีพิเศษก็คือคนที่ทำที่มากับไฮแจ็คเนี่ยนะคะ จอย 1 จอย 2 จอย 3 เดี๋ยวจะได้รับของรางวัลกับมื
ครับผม ครับ เป็นรถ BMW
อมิสเตอร์แจ็ค BMW
<laughs> จับมือกับเฮียแจ็คเขากับลุงแจ็คเขาเป็นไรครับพี่เป็นไรฮะ
<laughs> กับลุงแจ็ค ค่ะเดี๋ยว ลุง เป็นผ้าที่ทำมาเป็นผ้าลายที่ทำมาเฉพาะให้ไฮแจ็ค
ครับ ต้องจ่ายภาษีไหมครับต้องจ่ายภาษี
งานนี้
<laughs> เอาเล่นนะ
<laughs> เดี๋ยวลุงแจ็คจ่ายเองค่ะ
ก็ <laughs> แต่ลุงแจ็คมอบให้กับมือก็เป็นผู้โชคดีมีสักกี่รางวัลอะไรพี่
20 รางวัลค่ะ
20 รางวัลสำหรับสมาชิกไฮแจ็คโดยเฉพาะ
ได้มา 20 รางวัล ใช่ค่ะแล้วก็ได้จับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก็คนที่ร่วมจอย
อ๋อ
1 ถึงจอย 3 ของเราที่ผ่านมาของปีที่แล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่
มีความสุขเกินไป
ใช่ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านสปริงบาร์เห็นไหมคะ จะเป็นหมู่บ้านของคอมแพคแล้วมองไปจะเป็นเตี้ยๆ
ครับผมครับครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ครับ
พี่ชายพูดถึงงานครั้งนี้
งานนี้ก็
Springbar Official Thailand ครั้งที่2
ใช่แล้ว
นะฮะวันนี้นายใหญ่มาแบบ
มาเองเลย
คนแบบนี้ก่อนเลยคุณแจ็คใช่ไหมครับ
ใช่เป็นคุณแจ็คเป็นน่ารักมากครับมาเยี่ยมพี่น้องของเราแล้วก็
มาโอ
อย่างใก้ล้ชิดด้วยแล้วก็มีเซ็นลายเซ็น
ครับผม ครับผม
เนื่องจากว่าเต็นท์สปริงบาร์เนี่ยทุกรุ่นเนี่ยครับเขาจะมี
เขาจะเซ็นคนทำใช่ไหมตรงข้างล่างอาวันผลิต
คนทำ วันผลิต แล้วก็ใครเป็นคนตัวใช่
ใครเป็นคนตัดเย็บอะไรเขาก็จะมีใครเป็นคนผ่านคน
น่ารักมากครับคุณแจ็คครับแล้วก็รวมถึงผู้ออกแบบนะครับมาเซ็นตัวเต็นท์ให้เราเลย
นะ ครับผม ครับผม เห็นว่าได้ข่าวเจ๊กจะนั่งเรือจากกรุงเทพมาเนี่ย
ครับ
<laughs> เห็นลงโพสต์
นั่งเรือ เลย
เรือหางยาวพี่อุ๊ดพาไปเที่ยวพาไปล่องเรือเจ้าพระยาเห็นบอกว่าจะล่องเรือมาก็ดูบรรยากาศไอ้เรื่องการตกแต่งไม่ว่านะมันเป็นเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
character ความชอบส่วนบุคคล
ใช่แล้วครับผม
นะครับพี่ชายพูดถึง หัวใจสำคัญถือว่าใครใช้สปริงบาร์ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมือใหม่แล้วล่ะเป็นคนที่ศึกษามาเป็นคนที่เขาเรียกอะไรตกผลึกแล้วในการใช้เต็นท์พูดถึงความเป็นสปริงบาร์ให้ฟังหน่อยเรา
ครับ ใช่ครับ ตัวสปริงบาร์เนี่ยถ้าเป็นในความของผมส่วนตัวนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
เรียกว่าเป็นเต็นท์ที่เรียกว่าเป็น handmade เลยเป็นเต็นท์ที่ผลิตมือ
handmade canvas handmade นะ
ใช่ผลิตมือด้วยนะครับนี่คือความคลาสสิกของเขา
ครับผม ครับ คลาสสิกของเขาครับแล้วก็ความแข็งแรงทนทานไม่ต้องพูดถึงคือเขาแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันเป็นเต็นท์ของเรียกว่าทรงของเฟกโบแล้วกันนะครับซึ่งเป็นเต็นท์ที่กางง่ายแทบจะว่าที่สุดในโลก
แฟกโบครับ ครับ ครับผม
ถ้าไม่รวมเต็นท์สปริงทั่วไปนะสปริงที่มันเด้งดิ้งขึ้นมานะไม่ใช่
เด้งดึงไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นสปริงมือแหละสปริงที่เราผนึกแล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย
อันนั้น ใช่ ใช่อันนั้นคนละสปริงอันนี้คือสปริงบาร์สไตล์ตัวการเป็นทรงเฟกโบนั่นเอง
แฟกโบใช่พูดถึงสปริงบาร์ส่วนตัวชอบรุ่นไหนบ้างครับชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษพี่ชาย
ครับ ผมชอบ Traveler ครับ
Traveler เพราะอะไรพี่ชาย
เนื่องจากว่ามันเป็นเต็นท์ทรงสำหรับผมเป็นครอบครัวเนาะ มีขนาดใหญ่หน่อยครับมีพื้นที่ใช้สอยพอสมควร
ครับผม
แล้วก็เรียกว่ามี terrace สำหรับใช้พื้นที่ด้านหน้าเป็นอเนกประสงค์ละกันแบบนี้
หลายคนรักชอบ traveler
ใช่ใช่ครับ
นะ แล้วก็ Springbar ลักษณะคุมโทนคุมสีก็ถือว่า
ใช่ครับ
แบบดูโอเคอ่ะใช่ไหมครับดูมีความเสน่ห์ของเขาอยู่
ครับใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมใช่ น่าจะมี meeting อะไรย่อยๆมาในส่วนของหมีติดสปริงเนี่ยมีคิดว่าอนาคตเป็นไงบ้างครับ
มีครับเรา ก็จัดในกลุ่มเพื่อนเราเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มหมีติดสปริงนะครับแล้วก็ไปตามกลุ่มไปที่กางเต็นท์ที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไปนัดกันไปครับแบบนี้ครับผม
เพื่อนเราเรื่อยๆนะ ครับผม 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 30นี่ถือว่าไม่น้อยเลยนะพี่ชายนะ
ครับผม
30กำลังสวยกำลังดีแล้วก็สมาชิก30หลังแล้วก็พอเป็น
ครับ
Springbar เขาก็จะมีพื้นที่ที่แบบมันวางจัดวางได้สวย
ใช่ใช่ครับ
นะเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยเราดูเนี่ยเราดูเป็นคร่าวๆนะครับเนี่ยฮะน่ารักน่ารักแต่ละบ้านแต่ละหลังก็จะมี Springbar แทบ tarp ไม่ต้อง
ใช่ครับ
นะเราก็ใช้แค่
ตัว Laser Pod ครับ
leisure pod เป็นโซน center โซนกลางไว้เนาะ
ใช่ครับ
นะนี่คือ Springbar เป็นความสวยงามของหมู่บ้านที่แบบเล็กๆเหมือนแบบน่ารักของ
เล็กๆของเราเขาเรียกว่าหมู่บ้านฮอบบิท
ฮอบบิกอ้าวผมกำลังจะหาก็
ฮอบบิท
ฮอบบิกแบบเล็กๆเล็กๆอุปกรณ์ก็จะเล็กๆของเราก็จะมองเห็นหลังคาหมู่บ้านอื่นจะไม่เห็นหลังคา
ใช่ค่ะ ใช่เห็นหลังคาใช่มุดเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นฮอบบิทฮอบบิทหน่อย
นะพี่ มุดเข้าไปนอนนะ ใช่ใช่ถือว่า
นะคะเตี้ยๆเป็นของหมู่บ้านคนแคะ
คนแค้นะครับก็ขาย
<laughs> หมู่บ้านเต็นท์แคะ ดังนั้นแต่ละคนก็คือตอนนี้ก็คือจัดเต็มเดี๋ยวรอช่วงค่ำแสงไฟจะสวยงามมาก
<laughs> ช่วงกลางคืนก็จะเปลี่ยนตาเปลี่ยนภาพไป
ใช่ เปลี่ยนไปแล้วก็คือตรงหมู่บ้านฮอบบิทเนี่ยด้วยความที่เต็นท์เตี้ยพอเต็นท์เตี้ยเต็นท์เล็กเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นของแสงตะเกียงเห็น prop
นะ ครับผม อ๋อเห็นชัดขึ้นเห็นชัดขึ้น
เพราะว่าตัวเต็นท์จะไม่ได้บังเลยถูกไหมคะดังนั้นทุกอย่างที่เราจัดเนี่ยเราจะเห็นทุกคนที่จัดหน้าบ้านจะเห็น
อ๋อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่คุณลุงแจ็คก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้เองนะคะลุงแจ็คเองนะคะ
ตัวนี้ ลุงแจ็คก็บอกว่า
เขามาเห็นตอนเช้าอะค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อคืนเองเนี่ยตอนที่มาเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เปิดไฟในตัวนี้เพราะเราเพิ่งเริ่มกลาง
อ๋อ
อย่างตัวนี้เองนะคะลุงแจ็ค
ลุงแจ็คบอกว่าจะขอซื้อกลับอเมริกา
<laughs> ลุงแจ็คบอกว่า เอ้า มาอยู่ได้ยังไงที่นี่ใช่ค่ะ
มาอยู่ได้ไงอ๋อ
คือตัวเนี้ยลุงเขาไปกางเต็นท์แล้วเวลานั้นปั๊บอะเขารู้สึกว่ามันมีแมลงเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยออกแบบตัวนี้มาซึ่งออกมาไม่กี่หลัง
ครับ
แล้วก็หลุดมาในไทย ค่ะ นี่แหละค่ะ
มันเรื่องราวมันกี่ปีที่แล้วครับไอ้ที่เขายุงกัดไอ้ยุงตัวนั้นน่ะเป็นเหตุอะฮะพี่เลยได้ถามว่า
<chuckles> อันเนี้ยเองนะคะ หนูจำพศไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าโลโก้มันเป็นคนละรุ่นกัน แต่ที่แน่ๆมันผลิตหลังใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นคนละรุ่นแต่ยังเป็นวินเทจอยู่ยังเป็นสไตล์วินเทจ
ผลิตหลังในส่วนของตัว 3
โอ้ก็ไม่ต่ำกว่า30เนาะ 30 เกินอยู่แล้ว 30-40
เกินอยู่แล้วค่ะน่าจะอยู่ประมาณสัก 50นี่แหละค่ะ
เนาะโอ
โลโก้เขาก็จะเป็นคนละแบบกัน
้ ครับก็ลักษณะก็คือมีหลังคาเหมือน
ค่ะ
leisure pod นะแต่ว่ามีมุ้งมีอะไรไปเนี่ยอันนี้เราพูดอธิบายกันง่ายๆถ้าปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็มีส่วนคล้ายของ Leisure Pod แต่ที่ข้อดีของเขาก็คือมีมุ้ง
อ๋ อ
อย่างมีมุ้งเสร็จแล้วเรายังมีพื้น
ได้ครับ อ๋อมีพื้นอ๋อโอ้
ใช่ค่ะ เพราะธรรมดา Leisure Pod เองเนี่ยมันพื้นมันจะแยก
ผมเห็นบางรุ่นไม่มีพื้นมีมุ้งไม่มีพื้นใช่ไหมครับผมเห็นบาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนั้นเองนะคะก็คืออย่าง Race Sport เขาก็จะมีพื้นแต่เป็นพื้นแยกแต่อันนี้มันเป็นพื้นตัวเดียวกับเต็นท์ข้างใน
ตัวเดียวกันอ๋อ
นั่นแหละค่ะมันเป็น2ห้องอะค่ะห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอน
นะ ห้องนอน
ใช่ค่ะแล้วก็มาเป็นห้องนั่งเล่นได้สบายๆไม่ใช่ค่ะเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ
ไม่ใช่ inner นะครับเป็นแบบตัวเดียวเขาเลยแต่ว่ามันเป็นลักษณะมุ้ง
แบ่งครึ่งๆเลยใช่ค่ะ
นะแล้วก็ม
ใช่ค่ะ
ีเป็น two room เนาะ
ค่ะคล้ายๆกับทูรูม
อะไรเงี้ยโอ้เก๋เก๋เก๋นี่คือเสน่ห์ของโซนวินเทจ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะ เป็นสัปดาห์แรกนะครับสำหรับงาน Springbar Official Thailand นะครับถือว่าเป็น EP แรกซึ่งเรื่องราวของคนรักชอบ Springbar มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็มีทั้งหลากหลายกลุ่มต่างๆกลุ่มใช้ลักษณะเต็นท์ Springbar แต่ละรุ่นแต่ละความชอบหรือว่าการรวมตัวกันเล็กๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของวินเทจชอบมานะครับก็มีให้ชมกันก็ขออนุญาตต่อเนื่องอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะครับสำหรับ Rare Camping กับงาน Springbar Official Thailand ครั้งที่ 2 ครั้งนี้นะครับวันนี้การเดินทางของเรานะครับ Rare Camping ต้องขอขอบคุณโรงกาแฟคั่วละมุนมากนะครับมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน นะครับหรือจะเป็นซองเป็น drip bag ก็มีให้รับประทานกัน slow bar slow bar ง่ายๆสำหรับคนแคมป์แบบเรานะครับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแก่งลานลักด้วยนะครับวันนี้แล้วก็ขออนุญาตอีกหนึ่งสัปดาห์อีกสัปดาห์หน้าเราก็คงอยู่กันที่แก่งลานลักแล้วก็ชมบรรยากาศของงาน Springbar Official Thailand กันต่อนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับออกเดินทางแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ